สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Admire ทุกท่านค่ะ วันนี้มากันอีกแล้วค่ะกับรถใหม่เช่นเคยนะคะ
อืม
รถเข้าใหม่
รถครอบครัว
รถครอบครัวที่ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยรถโอ้โหใครขับ
รถครอบครัว รถผู้บริหาร
ใช
อ๋อขอโทษผู้ผิดรถผู้บริหารก็ได้รถครอบครัวก็ได้
่ ใช่ค่ะ เห็น
แต่ออปชั่นจะเป็นรถ
รถแบบเสริมบารมีได้ด้วยนี่
ผู้บริหาร อ๋อรถเสริมบารมีนะ
ค่ะ
อืม
ก็หนีไม่พ้นกับ Volk Caravelle โอ้โห
ใช่
คันนี้
เครื่องยนต์ดีเซล
ค่ะ
ว้า
คันนี้นะคะก็เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจอยากให้หลาย ๆ ท่านได้เข้ามาดูรถสวยๆ รถ Caravelle คันนี้ปี 2015 เครื่องดีเซล
2015ด้วย
ใช่ก็
ออกห้าง3ล้านเท่าไหร่3ล้านกว่านะ
ใช่ค่ะ
3ล้านกว่า
แต่ตอนนี้ราคามือสองเนี่ยจับต้องได้
เหลือล้านกว่า
ล้าน นิดนิด
ล้านนิดนิดจริงๆเพราะว่าไม่ถึงล้านไม่ถึงล้านหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็คันนี้นะคะ เปิดราคาไปเลยไหม
หนึ่งล้าน
เอาเลยเหรอ
หนึ่งล้าน 1,090,000 บาท
1,900,000 กับออปชันนี่เพียบมากๆ
อือหือ
แล้ว รับรองว่าจะได้ฟินมากๆกับ ข้างในนะคะ รถแบบ โอ้โห First Class บนดินอ่ะ
สุดยอดนะมีขอเขาเรียกว่าอะไรนะอุปกรณ์แบบว่า
ค่ะ
ในการทำงานและการเดินทางเนี่ย
ค่ะ
ครบครันจริงๆนะคุณภู
ใช่ แถมไปไหนต่อไหนได้ทั่วประเทศเลยเครื่องดีเซลคุณโก้บอกว่า
ใช่ และคันนี้เขาบอกว่าทำ ช่วงล่างข้างหลังเป็นถุงลมด้วยปรับได้ด้วยหน้าปรับอ่อนแข็งได้ด้วย
ค่ะ หมายถึง เจ้าของเก่า
ใช้ของเก่าใช่
ค่ะ ค่ะ คือไม่ได้มาจากโรงงานใช่ไหมคะแต่ก็คือ
ครับเพอเสริม
อ๋อเสริม ก็
แล้วก็บอก VP
ค่ะ
VP แล้ว VP อีก ปรับนอนได้แทบจะ180องศา
โอ้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราติดตามกันเลยดีกว่ากับคันนี้ค่ะ
มีห้องกั้นส่วนตัวอีก
ใช่
เยอะแยะมากมายเนี่ยนึกนี่ที่ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยยืนนึกอยู่เนี่ย เยอะมากขนาดแบบ เยอะจริงๆคุณชมพู
ใช่ กับคันนี้เลยนะคะ ตัว Volkswagen Caravelle T5 นะคะ
T5
2.0 ตัว TDI ปี 2015 รู้สึกจด 16 ด้วยซ้ำ
อือหือ
ใช่ไหม 15 อ๋อ 15 แท้เลยนะคะ แล้วก็
คันนี้ ทะเบียนไปด้วยไหมเนี่ย
ทะเบียน
รวมทะเบียนไหมรวมทะเบียนด้วยโอ้โห
รวมทะเบียนด้วยเหรอคะแล้ว
ทะเบียนสวยด้วย
ทะเบียนแอดไมล์
ไม่ใช่ครับช่างจำจะเปิดครับโอ้โหทะเบียนนี่เลขสวยด้วย
ทะเบียนอะไรคะ เจ้าของขายพร้อมทะเบียนด้วย
โอ้โห888
3888รวยรวยรวย
อือหือ สายพร้อมทะเบียนด้ว่ยน่า
นี โอ้โห อันนี้ ขออนุญาตบอกนิดนึงเป็นรถ บ้านฝากขายก็คือขายตามสภาพสวยๆแบบนี้เลย
ใช่ ลูกค้าไปออกรุ่นใหม่ ไปออกรุ่นใหม่
ใช่ไปออกรุ่นใหม่นะคะอันนี้ท่าน
ใช่
จะได้เห็นในความสวยงามของภายนอกก่อนเลย
คุณชมพู
ที่ดูแบบโอ้โหรถที่ดูหรูหราสไตล์ยุโรปรถตู้คันใหญ่ๆ
ไปไหนมาไหนก็ได้นะคุณชมพู
ใช่เห็นแล้วโอ้โหข้างต้องรู้เลยว่าข้างในเนี่ยเป็นคนที่เป็นบุคคลที่ VIP แน่นอนกำลัง
เห็นรถเห็นเลขทะเบียนเสร็จโอ้โห
ย่างกรายลงมา ใช่
รู้เลย
นี
ว่าเป็นคนพิเศษแน่นอน
่ ใช่ค่ะด้านหลังนี่ ก็จะเป็นแบบ โอ้เห็น parking sensor เต็มไปหมดเลย นะคะ
รถคันนี้ภายนอกก็ดูแบบ ดูปกติแต่ภายในนี่ออปชั่นเยอะมาก
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ การในภายนอกก็ประมาณนี้แหละ
แล้วก็เจ้าของเพิ่งเปลี่ยนยางมาให้ด้วยนะคะยางปี
อือหือ
20 ทั้ง 4 เส้นเลยก็
ใช่
สามารถประหยัดเรื่องการเปลี่ยนยางไปได้ยางยังใช้ได้ดีอยู่
หลายหมื่นหลายหมื่นหลายหมื่นประมาณ 2-3 หมื่นได้คุณชมพู
โหประหยัดไปเรื่องยางไป 2-3 หมื่นอีกโอ้โห
ครับ ดูภายในไหมวันนี้จะให้ผมเป็นคนขับหรือเป็นคนนั่งอ่ะ คุณชมพู
ให้คุณโก้เลือกเลยค่ะอย่างคุณโก้นี่ต้องเป็นคน
คนขับครับ
โอ้ <laughs> พูดเองนะคะ
เป็นคนขับมาทั้งชีวิต
อย่างนั้นก็เดี๋ยวลองไปดูข้างในกันดีกว่า
แยกกัน ผมเป็นคนขับคุณเป็นคนนั่ง
ใช่ใช่ค่ะ
นะ
ให้คุณโก้ขึ้นก่อนเลย
แยกกัน เดี๋ยวก่อนผมต้องเปิดประตูให้คุณไง ก็กุญแจเอากุญแจอยู่ข้างในเนาะโอเค
นี่นะ โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วกำลังจะเข้าไปข้างใน
ความจริงคุณต้องขึ้นฝั่งนู้นนะคุณชมพู
กล้องอยู่ฝั่งนี้ให้ขึ้นฝั่งนู้นเหรอ <laughs> นี่ โห นี่นะคะเอาน้ำไปทานด้วยนี่มีการเอาน้ำไปทานด้วย ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ โอ้โห สบายจริงๆเลย
เห็นไหมครับ
ขออนุญาตเปิด
พอนั่งปุ๊บ คนขับก็จะหายไป
ประตูทางนู้นนะคะจะได้เห็นแสง
ก็คือไปอยู่ในส่วนของคนขับ
ชมพูก็นี่ค่ะ เอาไว้ตรงไหนดีที่วางแก้ว
เอาคุณชมพู คุณชมพูได้ยินผมไหมเนี่ย
ไว้ตรงข้างหน้าก็ได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถือไว้ก่อน
คุณชมพู
ค่ะ
เห็นไหมเมื่อกี้ผมพูดอยู่คุณยังไม่ได้ยินเลย
ฮะ
เพราะว่าผมขึ้นมาขับปุ๊บมันจะมีฉากกั้นแล้วคุณกับผมก็แยกจากกันเลย
อ๋อ เหรอคะเมื่อกี้แข่งกันพูดหรือเปล่าไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้ยินเลยจริงๆด้วยฉากกั้นนะคะเพราะว่าคนนั่งหน้าอะ
ใช่ น่าจะ
ด้านนี้ค่ะที่ชมพูนั่งอยู่เนี่ย มีฉากกั้น ทำให้ไม่ได้ยินที่คุยเลย เมื่อกี้คุณโก้พูดว่าอะไรคะ
ไม่ได้ยินเลย เมื่อกี้บอกคุณชมพูคุณชมพูคุณชมพูไม่ได้ยิน
อ๋อ
ใช่ไหมเวลาเรา ขึ้นมานั่งเงี้ยสมมติเราจะคุยอะไรกันเงี้ย
อืม ค่ะ
คนที่ขับก็ไม่ได้ยินเลย
ค่ะค่ะ
ไม่ได้ยินเลยครับ
กล้องมาอยู่ทางนี้ไหม ทางนี้น่าจะเห็นกว่า
แล้วจะให้ผมนั่งอย่างนี้ป่ะล่ะหรือยังไง
คุณโก้มานั่งข้างหลังดีกว่าไหมแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปนั่งข้างหน้า
ได้ เดี๋ยวปิดก่อน
อ๋อ เข้ามานั่งข้างในนะคะ ก็ ความงามของภายในเนี่ย ถือว่าดูแลได้อย่างดี แล้วก็นี่ค่ะ เวลาเอนก็โอ้โหนุ่มจนไม่อยากจะลุกเลย ออปชั่นต่างๆ ตรงนี้ปุ่มนี้เพียบเลย เดี๋ยวให้คุณโก้อธิบายดีกว่าว่า ปุ่มนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ
ปุ่มนี้นะครับถ้ามองจากด้านนี้ก็คือปรั
ค่ะอ๋อลงแล้ว
บหลัง
แม่ค่ะ
อันนี้ก็เลื่อนไปเลื่อนมา
อ๋อเลื่อนตรงนี้
เลื่อนหน้าเลื่อนหลัง อันนี้ก็ ยกตรงด้านนี้ขึ้น เห็นไหมครับ เวลานอนนะคุณชมพูมันจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เสร็จแล้วปุ่มนี้มันก็จะทำให้สมมุติว่าเราไม่อยากเอาตัวรองน่องขึ้นนะครับเราก็ใช้ตัวนี้
ค่ะ อ๋อตรงนี้
วางตรงนั้นได้ใช่ครับใช่
ค่ะ ให้คุณโก้สาธิตดีกว่า
ใช่ แล้วถ้าจะลองน่องเอาน่องขึ้นก็นี่ครับคุณจะพูระวังนะ
อ๋อ โอเค
เนี่ยประมาณนี้
ค่ะ
แต่สาธิตที่ตัวผมดีกว่า
สาธิตคือคุณโก้ดีกว่า
ง่ายไหม ได้ไหมครับ
ได้มองเห็นภาพ
ได้นะครับนี่นะครับ ก็นี่ เห็นไหมฮะ คุณจะพูนั่งสบายเลยใช่ไหม
หลับ
หลับสบายเลยนี่นะฮะนี่นะฮะค่อยๆค่อยๆเอนหลัง เอนหลังลง เห็นไหมฮะ
เบาแอร์ดีกว่านะคะ เพราะว่าเสียงพัดลมมันจะดังหน่อย
อ๋อ ใช่ใช่
ลงมาหน่อยค่ะ
ปรับองศาขึ้นดีกว่าสัก21นะโอเค
ค่ะ เมื่อกี้นี้ที่เราต้องตะโกน
เนี่ยผมจะเริ่มเคิร์มนะครับ
ค่ะ โอ้โห ลาบได้ถึงขนาดนี้เลยนะ
ใช่ครับ
นี่นอนไปเลยใช่ไหมคะเนี่ย โอ้โห
นี่เห็นไหมคุณชมพูไม่พอเดี๋ยวเอาเท้าตรงนี้ออกด้วยนี่
ไม่
มาอีกหน่อยต้องขอโทษเดี๋ยวถอดรองเท้าดีกว่า
ยืดมาอีก โอ้โห
เดี๋ยวจะดูน่าเกลียด
ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้คนดูเยอะแล้วเหมือนกัน
นี่ครับ นี่ครับโอ้โหนอนสบายจริงๆครับ
โอ้โห
นี่คือท่านอนสบายๆตามปกติเลย
ค่ะ คือ
เสร็จแล้วคุณชมพู พอหิวใช่ไหม ก็ตื่นขึ้นมาครับนี่ มีของวางเสิร์ฟได้เลยครับตรงนี้ มีน้ำไหม
นี่ค่ะน้ำ
ขวดน้ำ นี่ฮะนี่ฮะโอ้โหสบาย
นี่เตรียมมาแล้ว นี่
เสร็จแล้วไม่พอครับ เปิด ไอ้นี่ขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวก่อนนะทีวีใช่ไหม
ใช่
เปิดทีวีขึ้นมาได้เหมือนกัน
ใช่ มอนิเตอร์
อ่า
นี่ขึ้นมาได้เลย นี่สัมผัสแล้วก็ขึ้นมาเลย
นะ นี่ฮะอันนี้ไว้วางหลอด
ครบเครื่องไปไหน
นี่ฮะแล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศคู่
โอ้โห มีเครื่องฟอกอากาศในรถด้วยไม่ต้องติดเพิ่มเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่
มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวานี่เหมาะกับ อากาศตอนนี้มากเลย
ใช่ตอนนี้เราคุยกันด้านหน้าก็ไม่ได้ยินอะไรเลยคุณชมพูใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะโอ้ยอย่างนั้นให้
เราไม่พอสมมติมีเลขาคุณชมพูมีเลขาก็เข้าไปนั่งหลัง
ค่ะ หมายถึง
เนี่ยเบาะนั่งข้างหลังเนี่ยปรับไฟฟ้าด้วยนะคุณชมพู
โอ้โห
นะไม่ใช่นั่ง
นั่งหลังสุดใช่ไหมคะ
หลังสุดจะปรับไฟฟ้านะคุณชมพู
เดี๋ยวให้กล้องตามไปดู
โอ้โห ไม่รู้จะสาธิตอะไรยังไงเนี่ยเพราะว่า อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนี้เยอะแยะมากมาย
ค่ะ แล้วยัง เจ้าของเดิมเห็นบอกว่าติดช่วงล่างถุงลมมาด้วย
ใช่เป็นช่วงล่างถุงลม
อีก 30,000 บาทที่คุณโก้บอกไป
สามารถปรับความนุ่ม
อืม
ได้
อืม
จากสวิตช์ด้านหน้า
ค่ะ
ลองเลยไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวให้ช่างลองดูไหมครับ
ให้ขึ้นมาดีกว่างั้นเรานั่งกันดีกว่า
ได้ครับผม นั่งกันดีกว่า
เดี๋ยวลองแบบ
ปรับถุงลมนะ
ลองไปดูนะคะ
มันจะมีเกวัดด้วยนะพอปรับปุ๊บมันมีเกวัดด้วย
เดี๋ยวภาพลองดูที่ถุงลม
ต้องปิดไหม ต้องปิดไหมครับผม
ที่ปรับ
ปิดก็ได้ครับ
ปิดจะเห็นชัดกว่านะ
อ๋อได้ยินเสียงนี
นี่ เห็นไหม่ฮะ นี่
อันนี้จะเพิ่มความนุ่มนวลเหรอคะ
เพิ่มความนุ่มนวลสำหรับคนนั่งด้านหลังครับคุณชมพูติดตั้งพิเศษ
อ๋อ อืม
นี
หาจากคั่นอื่นไม่ได้นะเนี่ยเพราะว่าคันนี้ติดมาให้แล้ว
ใช่
นี่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะให้ได้เห็น โอ้โหจากภายนอกนะในการปรับ
เห็นไหมฮะเป็นพิเศษขนาดนี้นะฮะ โอเคดับเครื่องเลยก็ได้ครับผม
อันนี้เสียงปั๊มลมทำงาน
อ๋อเป็น
แล้วมาดูข้างหลังไหมคุณชมพู
ได้ค่ะ
ข้างหลังไหม
มาดูข้างหลังกันเลย ที่คุณโก้บอก
เดี๋ยวผมปรับโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเปิดฝาหลังให้หน่อยนะครับผม เข้ามาได้เลยครับ
นี่เข้ามาข้างใน
กล่องนี้ยังอยู่เลยคุณชมพู
อันนี้คือกล่องอะไร
กล่องไมโครโฟน
กล่องไมโครโฟน
กล่องเก็บไมโครโฟนไว้สำหรับร้องคาราโอเกะนะครับ ว้าว นี่มีพร้อมแล้วก็สมุดคู่มือชุดออกมาจากศูนย์ เดี๋ยวอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ในด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีปุ่มปรับฮะ ปรับด้านนี้ครับผมนี่เห็นไหมฮะ ปรับได้หมดเลย ปรับเอนหลังนะครับ ปรับเอนหลังขึ้นปรับนอน แล้วก็มีปุ่มด้านหลังด้วยนะวันนั่งนานๆปวดหลังนะฮะแล้วก็มีปุ่มปรับหมอนขึ้น คือที่นั่งในนี้นั่งสะดวกสบายมากเลขาก็นั่งสบายเลย นะคุณชมพู
ใช่ขนาดที่นั่งข้างหลังนะ ยังสบายขนาดนี้นั่งหลังสุดนะคะโอ้โหแล้วก็ยังมีแอร์ข้างหลังด้านหลังด้วย
ใช่
นี่แบ่งเป็น2 ตอน
สามตอนสองตอน นะฮะ
ที่สำคัญระบบ Entertainment ก็สุดยอดเหมือนกันนะคะ
อือหือ ยอดเยี่ยม ลำโพงไม่รู้กี่ตัวเนี่ยคุณชมพู
นี่ลำโพงนะคะนี่ของ
เพียบ คือสบายทั้ง
โฟคอลหรือเปล่าอันนี้นะคะ
คือ ใช่ครับคือสบายทั้งผู้บริหารแล้วก็เลขา
ใช่ ผู้บริหารนั่งตรงนี้สามารถปรับปุ่มตรงนี้ได้ด้วยนะคะปุ่มลดเสียงโหไม่ต้องเอื้อมเลยคือนอนปรับได้เลย
เนาะ โอ้ถ้าให้ลูกนั่งก็สบายนะคุณชมพูนะ
ใช่ค่ะ
เด็กกันเนอะนั่งสบายเลย
ใช่ใช่
เพราะถ้าเกิดมีลูกสองคนใช่ป่ะลูกก็นั่งคู่นี้แล้วข้างหลังก็เป็นแม่เนี่ยกับพี่เลี้ยง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ นั่งจนไม่อยากจะลุกเลย
ขอโทษครับ
แล้วก็ให้ดูความสะอาดเรียบร้อยนะคะของพื้นของ
โอ้ยเลขไมล์ยังไม่ได้ดูใช่ไหม140,000 เอง
ใช่
เลขไมล์140,000เอง
เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 140,000 เท่านั้นเองนะคะถือว่าใช้งานน้อยนะคะเมื่อเทียบกับปี
140,000 ใช่
2015 มาดูข้างหน้ากันบ้างนะคะในส่วนของ ด้านหน้าคนขับเนี่ยก็ นุ่มเบาะนุ่มสบายไม่แพ้กัน
ผมว่านั่งโอเคนะคุณชมพูนั่งขับอ่ะมันก็
ค่ะ
ออกเป็น feel แบบ ขับรถให้เจ้านายอ่ะขับรถ
ใช่
ให้แฟนนั่งอะไรอย่างเงี้ย
และคันนี้ก็เป็นรถที่ออกศูนย์ด้วยนะคะ
ทะยานยนต์เนี่ยข้างหลัง
ไทยยานยนต์
ใช่
และ เข้าศูนย์เช็คระยะครบถ้วนด้วยล่าสุดที่ 137,000
เช็คที่ศูนย์เลย
ใช
โอ้โหเข้าศูนย์ตลอด
่ อันนี้ ขอบอกเลยว่ารถคนรู้จักกันนะคะเป็น
อืม
เจ้าของรถที่นำมาฝากขายรู้จักกับชมพูกับคุณโก้นะคะ
ใช่
ก็จะทราบประวัติ
ดูแลดีมากดูแลดีมากดูแลดีมาก ข้างหน้าก็นั่งได้ประมาณสองคนสามคนนะสามคนนะได้เลย
3คนได้
แต่แล้วผมชอบดีเซลไงเพราะว่าเวลาเดินทางต่างจังหวัดอะกำลังเครื่องยนต์มันปลอดภัยกว่า เวลาแซงหรือว่าเวลาขึ้นทางชันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เห็นเขาบอ
ไปได้ทั่วประเทศ
กว่าคันนี้180แรงม้าเลย
โอ้โห อัตราบริโภคน้ำมันประมาณเท่าไหร่10กว่าโลนะ10กว่าโลลิตรก็ถือว่าคุ้มอะถือว่าคุ้ม
ค่ะ10กว่าโลลิตร
อ่ะเปิดเครื่องเสียงหน่อยไหมเปิดเครื่องเสียงหน่อย
โอ้อยากโชว์เครื่องเสียงใช่ไหมคะระหว่างที่ set up
อ้าวแล้วเวลาไปคุยงาน <laughs> ใช้เครื่องเสียงเหรอ
ไม่เวลา
อ๋อเวลาประชุม
รถติดลูกมา
อ๋อเวลาประชุมเสร็จเครียดๆคุยงานเสร็จกลับบ้านร้องเพลงสักหน่อ่ย
ดูการ์ตูน ใช่ ใช ใช่
แต่ถ้านายชมอยู่จะให้นายชมร้องเพลงโชว์เนี่ยเดี๋ยวนี้ร้องเพลงเก่งแล้วด้วย
ใช่ค่ะ มีอะไรมารู้ไหมคะมีไมค์คาราโอเกะโอ้โห
อะไรอ่ะ ก็เมื่อกี้ ให้ดูแล้วใช่
อ๋อให้ดูแล้วใช่ไหมคะคือ ตื่นเต้นมากเลยที่แบบโอ้โหมีอุปกรณ์ครบเครื่องขนาดนี้
entertain สำหรับคนแบบว่าไอ้นี่ไงกำลังจะไปงานไงลอง warm เสียงก่อน
นี่น่าชื่นชม
วอร์มเสียงก่อน นะ
เรียกน้อง
อ๋อได้
โอ้อันนี้ดูการ์ตูนเพลินเลยค่ะ
อ้าว โอ้นั่นชมชอบเลยคุณแม่
เดี๋ยวขออนุญาตนั่ง
มีการ์ตูน
อ้าว อันนี้อ๋ออันนี้ก็คือเป็นคู่มืออันนี้โชว์แล้วใช่ไหมคะ
อัน นี้กล่องไมโครโฟนไหม
แล้วก็มีคู่มืออันนี้
อ่ะ
อ๋อไมโครโฟน
ใช่ครับ อันนี้น่าจะตอนออกจากศูนย์นะแล้วเขาก็
ซึ่งอันนี้เคยต่อแล้วเนาะเคยต่อแล้วใช้ได้ปกติ
ใช้ได้ครับ จะให้นั่นชมลองไหมครับ
ต่อเลย
ปุ๊บ
คืออยากจะบอกว่าให้เห็นบรรยากาศจริงนะคะของรถคันนี้คือภายในเนี่ยมีแต่ ความสุข
ความสุข
ที่สามารถนั่งไปไหน
ออฟฟิศเคลื่อนที่ไหมคุณแม่
ก็ไม่เบื่อใช่ค่ะ
ออฟฟิศเคลื่อนที่
ใช่ออฟฟิศเคลื่อนที่ก็ได้หรือว่า
หรือว่าถ้าไปเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมพอไม่มีงานเสาร์อาทิตย์ก็พาลูกไปเที่ยวสบาย
เป็น ใช่ ใช่ใช่
เก็บของได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
นั่งสบาย
อืม
เหมาะนะแม่นะ
ค่ะ ก็ท่านไหนอยากให้ดูตรงไหนนะคะคอมเมนต์มาได้ค่ะ
ใครอยากดูการ์ตูน <laughs> ทอมแอนเจอรี่ คุ้มนะคุณชมพูราคาแบบผมว่าราคา กับสภาพรถเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าถูกมากผมว่าถูกมาก
อืม ใช่เดี๋ยวลองโชว์ป้ายราคาอีกทีนะคะให้
ถูกมาก
ท่านผู้ชมเห็น
เพราะผมเห็นในท้องตลาดน่าจะแพงกว่านี้เยอะอะ
อืม
แต่เนี้ยได้ประวัติด้วยได้สภาพ
ค่ะ ค่ะ
และได้พวกเบาะ VP ที่ทำมาใหม่ด้วยเนี่ยไม่ใช่แบบเบาะจากโรงงานนี่สั่งเพิ่มอีกนะ
อืม อ๋ออันนี้คือทำเพิ่มมานะคะ
ทำไปเกือบ200,000มั้งผมว่า
โอ้โหนี่ค่ะ
เพราะนี้จะไปมีเนี่ยคุณชมพูมันจะหนากว่านุ่มกว่านั่งสบายกว่า
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะท่านใดที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเข้าไปในเว็บไซต์ admirecar ของเราก็ได้นะคะ www.admirecar.com นี่ก็จะเห็นข้อมูลอย่างละเอียดนะคะที่เรา โพสต์เอาไว้ จัดไฟแนนซ์คันนี้นะคะก็ดาวเบาๆล้าน แสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ใช่
ดาวแสนกับ 3,000 บาท
แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อรถใหม่3 ล้านกว่าคุณชมพูมันก็ดาวไม่ใช่แสนนะ
อืม
อย่างน้อยมี20%นะ
ค่ะใช่ก็ไป
<laughs> เอาแค่10%นะ
อย่าง
10%ก็300,000แล้วไม่มีดอก10%นะคุณแม่
ก็ป้ายแดง3 ล้านอ่ะโอ้โห
อืม
อันนี้แค่ล้านกับ90,000
ใช่
สุดยอดมากๆค่ะ
เนาะโอเคคุณแม่
ได้ก็
ลงดีๆครับ
นี่ค่ะก็ลงแบบนี้เลย นี่ นะ
มา เนาะใครสนใจก็รีบมาจับจอง
ใช่ค่ะ
รถที่นี่รถฝากขายถ้าสภาพไม่ดีเราไม่รับฝาก
ค่ะ
ที่เรารับฝากคือรถที่สภาพดี
ค่ะ
เราเลขไมล์แท้ด้วย
ใช่แล้วเราก็ได้เช็คประวัติแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ ครับ
ก็คันนี้ไม่อยากให้พลาดเลยกับ ตัว Caravelle คันนี้ปี 2015 ดีเซลนะคะ
ราคา 1,090,000 บาท
90,000 เท่านั้นเองโอ้โห
1,090,000 บาทคุณชมพู
ค่ะ
คันนี้รู้สึกประหยัดไป2ล้าน 2 ล้านกว่า
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่า ท่านใดสนใจอยู่นะคะโทรเข้ามาได้ตามเบอร์ที่
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนได้ยินเสียงเหมือนจะมีนักร้องมาป่ะเนี่ย
นักร้องเหรอโอ้โห
นักร้องเดี๋ยวลองดูซิเผื่อนักร้องจะร้องเพลง่
ไม ค่ะอย่างเมื่อกี้ที่ชมพูบอกนะคะเบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้โอ้นี่นี่นี่จะดูว่า
นางชมร้องเพลงไหม
น่าชื่นชมจะร้องเพลงไหมนะคะ
คืนอ๋อไม่ร้องเพลงวันนี้ไม่ร้อง
อุตส่าห์เตรียมกันมาอย่างดีว่าจะให้ลูกนะร้องเพลงโชว์นะคะ
<laughs> วันนี้ไม่ร้อง โอเค
ปรากฏว่า ไม่ร้อง
<laughs> เดี๋ยวร้องวันหลังใช่ไหมลูกใช่ไหม
ไม่เข้าไปนะเหรอ
อ๋อ
เออไม่เข้าหรอกไม่เข้าสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
ไม่เข้าไปเหรอครับไม่เป็นไรครับ
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีสวยๆดัง
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ๆผมชื่อ
ชื่ออะไรครับ
อะไรครับ
ดอนนี่
ไม่
ชื่อดอนนี่
<laughs> เด็กชายเลยนะลูก เด็กชาย
หน้า
เด็กชายนั่นนี่
เด็กชายดอนนี่
ดอนนี่ โอเคโอเค
ชื่อเด็กชายน่าชื่นชม
วันนี้ใส่เสื้อโฟกมา รีวิวโฟกเลยใช่ไหมครับ
เอาใจเลยนี่นี่ใช่นี่นี่
ใช่ไหมเหมือนกันไหมลูกเหมือนกันไหมครับเหมือนกันนี่เหมือนรถคันนี้ไหม เหมือนกันไหมโฟกใช่ไหมครับ
ไม่ชอบ
เหรอแล้วเป็นอะไรอะลูกอันนี้อะไร รถอะไรครับลูก บ๊ายบายท่านผู้ชมสิครับ
แถวน่าชื่นชมต้อง
ร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงที่ซ้อมกันมาคืนที่ดาวเต็มฟ้า
หนึ่งเพลง ลองสิคือ
คืนที่ดาวเต็มฟ้า
ฉันอะไร
ฉันจินตนาการอะไรลูก
เอาร้องเพลงนี้ดีกว่า Love Me Tender <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้า
เดี๋ยวคราวหน้าจับไมค์มาเลยนะ
เนอะโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ลาคุณผู้ชมก่อนนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ